โอ้
ไหน
ไม่มีอะไร มันมี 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 มันมีของหล่นเฉยๆ
ผมนี่แหละ ผม
ไอ้สัส
ผม
Are you here?
ไอ้
อ้า
ไอ้ close
เอ๊ะอ้าอ้า
ถ่ายแล้ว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 
ไปดิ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 โอนี้
บอกแล้ววันนี้
ทำไมล่าผีได้ตังค์เยอะอย่างวะลาออกไปทำงานล่าผีบ้างดีไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
อืม น่าสนใจแฮะ
ตายไม่ไม่ใช่ว่าไม่ได้เงินแล้วนะแต่หักออกครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
หักออกครึ่งหนึ่งใช่ไหมเออดีฮะ
เออเอามาให้โป๊บชุบมั้งน่าจะใช่แหละ
ดีจัง
ตัวลงงระบบ loadout อ่ะ อ๋อผมรู้แล้วผมไม่ได้กด add แน่เลย
มันต้องกด add ใช่
เออผมไม่ได้กด add แต่ผมผมเซตในไอ้นี่เฉยๆแล้วผมไม่ได้กด
อันเนี้ย อ่ะ
add
เออเนี่ยมีคน add ให้มาเนี่ยครบหมดละเออ
นั่นแหละผมน่าใส่เข้าไป ขอด่านแคบๆไม่ไม่ขอด่านแคบๆเอาด่านอะไรก็ได้แต่ว่าไม่เอาแบบโรงพยาบาล
มันเก็บจาก
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโมเดลตัวละครด้วยจะได้แยกกันออก
อ้าว เฮ้ยพี่
<laughs>
ไม่ถงไม่ถามสุขภาพกันเลยนะ
อ๋อ ลืมไปว่า เออ โอเค เปลี่ยนละอ่ะ <laughs> หมายถึงอะไรหมายถึงหมายถึงคนนั้นนะอ๋อเนี่ย glow stick ก็ดูนี่ได้ ดู fingerprint ได้ มีขึ้นไม่มี
อ้าว
เออต้องเอาสีม่วง
glow stick ไม่ได้มีไว้โบกเวลาเจอไอดอล
<laughs>
Ready แล้วเนาะ Ready go
Ready กันหมดแล้วใช่ไปเลย
ใช้ crucifix แล้วก็ ให้เหยียบเกลือแล้วก็ถ่ายรูป
โอเค จุดสเฟกเหยียบเกลือถ่ายรูป
สอง
เก้า
ห้องน้ำสองสาม
สอง
Are you here?
ชัวร์ไหมชัวร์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 
Are you here? Where are you?
เออ ใช่ interact แถวนี้เลยได้ยินเสียงละ ไปแล้ววางศูนย์ละ
Give us a sign.
เอ่อลูกบอลกิ้งได้อยู่ห้องนี้ ไม่ใช่ห้องเกมเมอร์ห้องห้องพ่อห้องแม่มั้งไม่รู้
โอเค
นี่ป่ะ
ห้าห้าไอ้นี่ห้าไอ้นี่ห้า
ไอ อี เอ็ม เอฟห้าโอเค
Where are you?
ใช่ไปเอากล้องเลย
Are you here?
เหมือนมันจะมีห้องนอนอยู่
ห้องพ่อใช่ไหม
Freezing!
ห้องพ่อนะ
Freezing!
Freezing นะ
ใช่ freezing freezing กับไอ้นั่น
Where are you?
ห้า
Where Where are you?
โอเค
อ่า Spirit Box จบกลับ
Spirit Box จบละ ตอนนี้เราได้หลักฐานมาครบแล้ว สำหรับช่วงเวลาที่เหลืออยู่นั้น เราจะพยายามทำ challenge ให้เสร็จทุกอัน นอกนั้นก็กวนตีนผีอะนะ
Are you fucking sick? No. Seven.
ไอ ไอ
เดินผ่านไปผ่านมา
อันเดไอ ไอเนี่ยไอเนี่ยอะไรวะ
เอ้ยนี่ไงมี fingerprint
ฮะมีสี่ evidence เหรอ
ไม่ใช่ fingerprint เอ้ยปิ้นปิ้นตีนอะ
Footprint
Footprint footprint footprint โอเค
footprint
Footprint ไม่นับเป็น evidence แต่มันบอก
เออไม่นับว่ะ
แต่มันบอกได้
สวัสดีท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ
สวัสดีท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ
สนใจเฉาก๊วยชากังเรา
สนใจเฉาก๊วยชากังลาว
ไหม
ไหม
แล้ว
ได้แล้วออกมาไอ้สัตว์จะถ่ายรูป
<laughs> ดูความไม่กลัวผีเลย
ไม่มี Ghost Orb ถ้าเดี๋ยว Twin จะมีสองตัวนะถ้าเป็นผีอะ
ใช่ใช่มันจะ interact สองเออพร้อมกัน
I'm
I'm
อ๋อ
cold
cold
I'm cold help
I'm cold help
ไม่มี
มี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 
ไม่มีเลย
Hello
Hello
อ๋อนี่เหรอกระเป๋าไม่ใช่
ฮัลโหล
Show yourself please
Show yourself please.
ไม่มี
อะไรอ่ะมึงเดี๋ยวมึงก็โคเดี๋ยวมึงก็ฮอตไอ้เหี้ย อะไรอะพูด อะไร
I'm not
Hello
Hello
ฮะ
Are you a boy or a girl?
Are you a boy or a girl
ข้างล่างอะไรนะ
ไม่ตอบด้วย
ข้างล่างมีวงแหวน
จะเรียกเหรอ
Hello
Hello.
ไม่เรียก
Hello motherfucker
คัดเอาอยู่ข้างล่าง
เบื่อแล้วอ่ะมันไม่ออกอะ
เกี่ยวกัน
อืม
มันไม่ออกมันเขิน
ไม่ออกก็ไปหาตัวใหม่ละ งอน
มันเขิน
ไม่ออกมาเลยอ่ะ ต้องหา cursed object ป่าวะมันถึงจะ
ก็ subject อยู่ข้างล่างไง
อ่าเดี๋ยวผมไปจุดอยากให้ออกใช่ไหมเดี๋ยวผมไปจุดให้เลย
ไอ้ที่เป็นวงแหวน เออมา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 เตรียมถ่ายเตรียมถ่าย
เออแต่ผมไม่มีไอ้นั่นอ่ะ
ไฟแช็ก นี่ไงคุณมีไฟแช็กอะเอาดิ
อย่า
ใครเปิดน้ำอ่ะ
เอากล้องมาก่อนดิ ไหน
นี่ถืออยู่
จุดเลยจุดเลย
จุดเลยจุดเลยเอาให้ครบ
แล้วก็ใครมี smudge stick อ่ะใครมี
ครบแล้ววิ่งเลยนะ
smudge stick อ่ะ
ไอ้ยยังไม่มีอ๋อมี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 
ผมมีผมมี อะไรกันเนี่ย
กู panic
ไอ้เหี้ย panic ว่ะ
ใจเย็นเย็น เอาแล้วนะ
อ่ะ
เอาเลย
เดี๋ยววิ่งนะ ไปเลยเหี้ย ไม่อยู่แล้วโว้ย ไม่อยู่แล้วโว้ย
อ้าวผมตายอีกแล้วอ่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
ผมจุด smudge โยนใส่หน้ามันแล้วมันก็มาบีบคอผมอ่ะ
อ้าวไม่ได้มันต้องวิ่งหนีด้วย
ทำไมอ่ะทำไมมันไม่ทำไมมันไม่หนีเหมือนเมื่อก่อนแล้ววะ ปกติเราจุด
ไม่
smudge แล้วมันจะเออเออไงผมก็กะจะแบบ
มันจะติด stun เฉยๆไม่ใช่เหรอ
เออมันจะติดสตันเฉยๆนะถ้าจำไม่ผิด
งงใช่ไหมตายอีกแล้ว
โอ้
ไม่เป็นไรถ่ายรูปแล้วปะ
ถ่ายรูปแล้ว
เหยียบเกลือถ่ายรูปเหยียบเกลือแล้วก็อะไรอีกนะอีกอันหนึ่งอ่ะ
ขึ้นติดติด อ่า โกสาม ถ่ายรูปครบหมดแล้ว
อ่ะกลับบ้าน
อ่า
กลับบ้าน
อ้าว The Twins เหรอ
เดอะทวิน
แสดงว่าห้องข้างล่างก็ The Twins ทำไมมันเหมือนฆาตกรโรคจิตถือขวานวะ
<laughs> มันอาจจะมีสองตัว
เกมฮัลโหล
เออ ทวินจริงด้วย จบตั้งแต่ประมาณสิบนาทีแรกละ
ก็อยากได้รูปไงได้ตังค์อ่ะ
อืม
แล้วกูตังค์กูหายครึ่งหนึ่งอีกอ่ะ
<laughs> มาเดี๋ยวพี่เปงรอบนี้ <laughs>